สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนกับคุณครูนุ้ยนะคะ คุณครูนุ้ยจะมาสอนในหน่วยที่เก้าบ้านแสนสุขนะคะ เรื่องความปลอดภัยในบ้านและการดูแลรักษาบ้านนะคะ เด็กๆทราบกันไหมคะ ว่าอยู่ภายในบ้านก็สามารถเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกันได้นะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหม ว่าอุบัติเหตุเกิดจากอะไรบ้างคะ อุบัติเหตุนะคะ เกิดจากการที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด หรือ ไม่ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือเกิดการบาดเจ็บ เกิดการสูญเสีย หรือเกิดทรัพย์สินเสียหายได้นะคะ แล้วเด็กๆทราบกันไหมคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้าน บ่อยที่สุดมีอะไรบ้างคะ เราไปดูกันเลยนะคะ รูปภาพแรกนะคะ เรามาดูกันว่าเด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะเอาอะไรแย่ปลั๊กไฟนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมเอ่ย เด็กๆรู้ไหม เด็กๆไม่ควรเอาอะไรไปแย่หรือไปเอานิ้วไปจิ้มปลั๊กไฟนะคะ จะทำให้ไฟดูดหรือไฟช็อต หรือเกิดการสูญเสียชีวิตได้นะคะ ต่อมาเรามาดูต่อมากันเลยนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลัง เล่นไม้ฉีดไฟ เด็กๆนะคะไม่ควรเล่นไม้ฉีดไฟหรือเอาไม้ฉีดไฟมาจุดเล่นนะคะ อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตและ เกิดไฟไหม้บ้านได้นะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมเอ่ย เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังทำความสะอาดบ้านนะคะ การทำความสะอาดบ้านนะคะ ช่วยให้เรา ไม่เกิด อันตรายหรือเหยียบเศษแก้วเศษอะไรได้นะคะ เราต้องทำความให้ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย เราจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุภายหลังนะคะ ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเก็บของเล่นนะคะ เด็กๆควรเก็บของเล่นให้เป็นที่เป็นทาง เวลาเด็กๆเดินจะได้ไม่หกล้มหรือสะดุดล้มนะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายกับเด็กๆนะคะ จบแล้วนะคะ ความปลอดภัยภายในบ้าน ต่อมา เรื่องการดูแลรักษาบ้านนะคะ การดูแลรักษาบ้านนะคะ แล้วเด็กๆเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิธีการทำความสะอาดบ้าน บ้านเป็นสถานที่ที่เราใช้อยู่ใช้กินใช้พักผ่อนนะคะ เราควรดูแลบ้านให้ดี อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราควรดูแลบ้านคือการทำความสะอาดบ้านของเรา เริ่มจากเราใช้ไม้ปัดฝุ่น หรือไม้กวาดหยากไย่ปัดฝุ่นบริเวณช่องว่าง หรือตรงที่มี ฝุ่นนะคะ ภาพแรกเลยนะคะ คือ เราใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ บิดให้หมาดแล้วมาทำเช็ดตามชั้นวางของหรือขอบที่เราไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดฝุ่น ออกให้สะอาดนะคะ ต่อมา เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ เด็กสามคนนี้ กำลังปัดกวาดบ้าน หลังจากที่เราเช็ด บริเวณชั้นวางของอะไรเสร็จแล้ว เราก็ทำการปัดกวาดบ้านให้สะอาดนะคะ หรือดูดฝุ่นออกให้เรียบร้อย ต่อมาเมื่อเราทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดบ้านเสร็จแล้ว เราก็นำไม้ถูพื้น โดยบิดให้หมาดแล้วนำมาถูพื้นนะคะ ถ้าเราไม่หมาดจะทำให้เราหกล้มหรือลื่นล้มหัวแตกได้นะคะ จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ พอเราถูพื้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อมา ที่สำคัญเราอย่าลืมล้างห้องน้ำทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ จะได้ไม่มีคราบสกปรกเวลาเราไป อาบน้ำหรือทำธุระส่วนตัว สุดท้ายนะคะ นอกจากเราจะทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดห้องน้ำแล้ว เราอย่าลืมเก็บ อุปกรณ์ให้เข้าที่เข้าทาง จัดระเบียบบ้านให้เรียบร้อยนะคะ เด็กเด็กๆเอาของเล่นมาเล่นนะคะ ก็ควรเอาไปเก็บไว้ที่เดิม จะได้ ไม่ทำให้บ้านรก หรือเราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เรามาทบทวนกันเลยนะคะว่า การทำความสะอาดบ้านมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือเรานำผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดชั้นให้สะอาด พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็นำไม้กวาดมากวาดพื้นให้สะอาด พอกวาดพื้นเสร็จ เราก็นำไม้ถูพื้นมาถูพื้นให้สะอาด ถูพื้นให้แห้ง พอเราถูพื้นเสร็จนะคะ เราก็ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือจัดบริเวณบ้าน จัดเสื้อผ้าข้าวของ ให้เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย เพื่อบ้านเราจะได้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าสิบสอง ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับพยัญชนะพอสำเภาจำนวนเจ็ดตัวที่ซ่อนอยู่ภายในบ้าน แล้วเขียนพยัญชนะพอสำเภาตามรอยปะนะคะ อันดับแรกคือเราต้อง วงกลมตรงที่หัวก่อน หลังจากนั้นเราก็ขีดขึ้น ขึ้นไปอีก ก็ลงมาอีก เราก็ขีดตรงลงมานะคะ ทำให้ครบทั้งหมดแปดตัวนะคะพอเราทำเสร็จแล้วเราก็มาดูแบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบสามให้เด็กๆดูภาพ A และ B แล้วเปรียบเทียบภาพทั้งสองและขีดเส้นเฉียงภาพที่แตกต่างกันนะคะ ในภาพมีทั้งหมดห้าจุดนะคะ เรามาดูภาพแรกและภาพที่สองกันเลยนะคะ ภาพแรกระหว่างภาพ A กับภาพ B มีอะไรที่แตกต่างกันคะ เรามาสังเกตกันเลยค่ะ คือ ลูกบอล เราสังเกตลูกบอลนะคะ ลูกบอลภาพแรกกับภาพสองแตกต่างกันไหมคะ ถ้าแตกต่างก็ ขีดเลยนะคะ ขีดทับลงไป ขีดทับตรงลูกบอลนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ประตูนะคะ ประตู ประตูภาพ A กับประตูภาพ B แตกต่างกันไหมคะ แตกต่าง เพราะว่าภาพ B มีกระจก ภาพ A ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ขีดเส้นเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่เด็กผู้หญิงผมแกะสีชมพู ดูที่ผมเขานะคะว่าข้างบนภาพ A เป็นรูปอะไร ข้างล่างเป็นรูปอะไรนะคะ ข้างบนจะเป็นรูปรถ ข้างล่างจะเป็นรูปเรือ แตกต่างกันไหมคะ ถ้าแตกต่างก็ขีดเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ตุ๊กตาหมี ข้าง ข้างบนมีขาสองข้างนะคะ ส่วนข้างล่างไม่มีขาแตกต่างกันไหมคะ ถ้าแตกต่างก็ขีดเส้นทับเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีชมพู ข้างบนเขาถือไม้กวาด ข้างล่างเขาถือไม้ปัดฝุ่นนะคะ แตกต่างกันไหมคะ ถ้าแตกต่างก็ขีดทับลงไปเลยนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่นะคะ ให้เด็กๆขีดทับเส้นเฉียงลงบนช่องสี่เหลี่ยม ในข้อความที่มีการเรียงลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูภาพ A กันเลยนะคะ ภาพ A ภาพที่หนึ่งเป็นภาพที่เด็กๆตื่นนอน เด็กๆตื่นนอนเสร็จแล้วเราก็ต้อง เก็บผ้าห่มพับให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะดูเป็นระเบียบระเบียบสะอาดสะอ้านนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องก็ขีด เรามาดูภาพ B นะคะ ภาพแรกคือเด็กผู้หญิงล้างจาน ภาพที่สองคือแช่จาน ภาพที่สามคือล้างเสร็จแล้ว ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กผู้หญิงล้างจานควรจะมาอยู่ภาพที่สอง ถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องขีดนะคะ เรามาดูภาพ C ภาพ C ภาพแรกคือบริเวณพื้นสกปรก ภาพต่อมาคือมีเด็กผู้หญิงเห็นพื้นสกปรกก็มาทำความสะอาดบ้าน พอทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วพื้นก็สะอาดน่าอยู่นะคะ ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องก็ขีดค่ะ มาเรามาดูหน้าถัดไปกันเลยนะคะ หน้าที่สิบห้า ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพที่เด็กกำลังทำความสะอาดบ้านนะคะ มาดูกันเลยว่าภาพไหนบ้างที่เป็นทำความสะอาดบ้านนะคะ เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูตรงหน้าต่างเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังเก็บขยะลงถังคือภาพที่ทำความสะอาดบ้านไหมคะ ใช่นะคะ ถ้าใช่ก็ขีดลงไปเขาทำความสะอาดบ้าน ต่อมามาดูเด็กผู้หญิงชุดสีฟ้านะคะ เขากำลังถูพื้นทำความสะอาดพื้นเป็นการทำความสะอาดบ้านไหมคะ ถ้าเป็นก็ขีดนะคะ มาดูเด็กผู้ชายเสื้อสีเหลืองกางเกงสีน้ำตาล เขากำลังเล่นอะไรคะ เล่นของเล่นนะคะ เขาได้ทำความสะอาดบ้านไหมคะ ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านนะคะ เพราะเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังเล่น เรามาดูเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วงกันเลยนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไร เขากำลังทำความสะอาดพื้น เป็นการทำความสะอาดบ้านไหมคะ เป็นการทำความสะอาดบ้านนะคะ ขีดเลยค่ะ มาดูเด็กผู้ชายเสื้อขาวกางเกงสีฟ้า เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังทิ้งขยะลงพื้น ซึ่งเขาไม่ได้ทำความสะอาดบ้านก็ไม่ต้องขีดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูต่อมาเลยค่ะ ต่อมาเป็นการบ้านนะคะ อันนี้คุณครูให้เด็กๆไปทำที่บ้านนะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพการเก็บอุปกรณ์ การทำความสะอาดบ้านที่ถูกวิธี อันนี้เป็นการบ้านนะคะ การบ้านมีอยู่สองหน้านะคะ หน้าที่สองคือให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัติ เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการบ้านนะคะ จบแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูสอน อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ